ประกันรถยนต์รายเดือนระยะสั้น3บวก จากวิริยะประกันภัยนะครับ เก๋งกระบะทำได้นะ ทำที่ไหนมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกมาที่เว็บ 724team.com นะครับ นี่อันนี้เป็นราคานะครับ ถ้าเพิ่งเข้ามาที่เว็บครั้งแรกนะครับ เปิดมาเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวประกันรถยนต์2บวกรายเดือนนะครับ อันนี้ทำแล้วคุ้มครองเลยนะ หรือว่าจะเป็นประกันรถยนต์3บวกรายเดือนตรงนี้นะครับ ดูยังไงนะครับทำไปเลยนะ คลิกไปแบบนี้นะครับ เขาก็จะเปิดในส่วนของตัวประกันรถยนต์รายเดือน3บวกขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นของวิริยะประกันภัยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวความคุ้มครองกันก่อนนะครับ3บวกเนี่ยจะเป็นซ่อมเขาซ่อมเรานะ แล้วก็คู่กรณีก็คือเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะครับมาดูกันนะ ความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับ เช่นเราไปชนรถเขานะครับ เราต้องซ่อมรถเขาเนี่ยอยู่ในวงเงิน 1 ล้านบาทนะ ตรงนี้คุ้มครองอยู่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวความเสียหายต่อตัวรถยนต์นะครับ ก็คือซ่อมรถเรานะ ก็คือตั้งแต่ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับต่อครั้งนะ ตามแผนที่ซื้อนะครับ ถึง 300,000 เลยนะครับ ตามแผนที่ซื้อเนาะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่ายานพาหนะทางบกนะครับ ก็คือใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากน้ำมันนะครับ ก๊าซหรือไฟฟ้านะ รวมถึงรถพ่วงนะครับ รถไฟแล้วก็รถรางด้วยนะครับมาดูกันนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นประกันรถยนต์3บวกของวิริยะประกันภัยนะ เราสามารถเลือกทุนประกันได้นะครับ เช่น ผมบอกว่าอยากซื้อทุนประกันภัยอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ แล้วก็คุ้มครองอยู่ที่ 30 วันนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 633 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าถ้าใครบอกว่าอยากได้ 90 วันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,899 บาท 3บวกเนี่ยจะไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะครับ ถ้าอยากได้คุ้มครองรถหายไฟไหม้ให้ดูแบบ2บวกนะครับ3บวกเนี่ยก็คือจะเป็นเน้นซ่อมเขาซ่อมเรานะครับ สำหรับเอกสารนะครับที่ต้องการทำประกันนะ หรือว่าใครที่ต้องการทำประกันภัยนะครับ ก็ทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ก็เตรียมเอกสารก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนรถนะ แล้วก็ชื่อและเบอร์โทรติดต่อนะครับ สามารถระบุวันที่คุ้มครองได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้วันที่ 13 นะ ถ้าเราต้องการทำนะครับ ตอนที่จะไปเที่ยวปีใหม่นะครับ เราก็บอกว่าเริ่มคุ้มครองเนี่ยวันที่ 25 เลยนะครับแบบนี้ผมก็จะทำเริ่มวันที่ 25 ก็จะคุ้มครองให้เลยนะครับ เอกสารเนี่ยสามารถส่งให้ทางผมทาง ไลน์ @724team ได้นะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น ไลน์ แอดขึ้นมาเนาะ ส่งเอกสารสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนรถนะครับ ชื่อแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ระบุวันคุ้มครองได้เลยนะ เอกสารก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ทัก ไลน์ แอดแล้วก็ส่งมาได้เลยนะ ผมก็จะดำเนินการทำให้นะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกรมธรรม์นะครับ จะส่งให้ทาง ไลน์ แอดเลยนะครับหนึ่งก็คือลูกค้าเนี่ยจะได้โหลดได้ตลอดนะ ไลน์ แอดเขาไม่ได้ลบของเราเนาะ โอเค ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์นี้ นะครับ หรือว่าจะทักมาทาง ไลน์ แอดแล้วก็กด 12 ก็ได้นะครับ จะมีรายละเอียดแล้วก็อธิบายให้อยู่นะครับ โอเค ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยกันนะครับ รักษาสุขภาพแล้วก็กิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองนะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันนะครับ หรือว่าต้องการทำประกันระยะสั้นนะครับ2บวก3บวกรายเดือนนะ มาที่เว็บ 724team ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป ฝากแชร์ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ